กวินทำอะไรครับตอนนี้แยกสีเหรอลูก
ไอ้ตี
หนูทำเองเลยเหรอครับ
หนูทำเอง
นี่สีอะไร
อีมัง
เออ นี่สีอะไร
อีบู
นี่สีอะไร
อีมัง
นี่สีอะไร
อีมัง
นี่สีอะไร
อีบู
นี่สีอะไร
อีมัง
นี่สีอะไร
อีบู
นี่สีอะไร
อีบู
นี่สีอะไร
อีกิน
นี่สีอะไร
อีมัง
นี่สีอะไร
อีจีแดง
<laughs> คือถูกใช่ไหมที่หนูพูด
บู
ชัวร์ปะเนี่ย
จอ
อย่างนี้นักเรียนเชื่อคุณครูได้ไหมเนี่ยนี่สีอะไรอีกทีหนึ่ง
อีมัง
อ่า นี่สีอะไร
อีบู
นี่สีอะไร
อีมัง
นี่สีอะไร
อีบู
นี่สีอะไร
อีบูอีบู
แล้วนี่สีอะไรครับ
อีมัง
เนี่ยเหรอ
บู
เนี่ย
อีมัง
<laughs> ถูกแค่ไม่กี่ข้อเอง อันนี้สีพิงค์
นี่อีมี
สีชม
อีเดิม
ชมอะไรนะ
อีเดิมบ้านไหน
<laughs> อันนี้หนูแยกเองเลยใช่ไหมครับ แยกสีเองเลย
บ้าน
กวินเก่งไหมบอกแม่ก่อน
บ้านบ้านแหลมอยู่ไหน
ไม่รู้ กวินเก่งไหมครับ
อยู่นี่ป้าใจเปล่า
ฟันแหลมอยู่นี่ใช่เปล่าใช่ไหม
ใจ
ใช่ครับ
ป้าใจดูป้าแหลม
อืมเปิดประตูให้ฟันแหลม
บี
กวินชอบอะไรมากที่สุด กวินครับ กวินชอบระหว่างไดโนเสาร์กับกบชอบอันไหนที่สุด
ตัวนี้
ชอบชอบอะไรมากกว่ากัน
จับตัวแก่
ชอบบึกซ่าเหรอลูกอุ้ยอุ้ยทำอะไรอ่ะ
แหลมกับบ้าน
ถ้า ถ้ามันน้อยเกินไปก็
บึกซ่ากลับบ้านแล้วเหรอ
สองแผ่นเพราะว่ามัน
ใช่ไหมครับ
วันนี้ดูแค่ไป
ได้ แม่ถ่ายหนูด้วย
โอเค
อันนี้ใครทำครับ
หนู
แล้วทำไงครับ
จำ เด็กเอาดีมากนะ
พี่คอสีมีม่วงอันนี้ได้ไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
หนู
How are you?
ต้องหมู
Purple
บูบูบู
Blue Pink
บิง
Pink Blue
บิง
Green
บิง
Pink
บิง
Orange
เอ้ย
อุ้ย
Now
ใครโยน
มัง
let's get it.
เย้
Dinosaur.
แม่
<laughs> กวินออกไปทางมั่วลูก
นี่ It's a yellow.
อืม
เอ้
Red.
ย
It's color green.
บิง
The top.
ตาเช่า
โอ้ยไกลไปแล้ว
เฮ้ย มาเดี๋ยวพี่ตัดให้
มันไม่อยากได้หนู
เอ้า มันหมดแล้วเหรอ
นอนแล้ว
หมดแล้วแล้วกวินกวินเราทำแบบเมื่อกี้กันไหม?